สวัสดีครับ วันนี้จับปิ้ง Channel มีเรื่องราวอันแสนพิสดารระหว่างกษัตริย์ขอมโบราณและนางนาค ในที่นี้หมายถึงพญานาคนะครับ ที่ต้องร่วมหลับนอนกันบนปราสาททองคำทุกคืน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทางจับปิ้ง Channel นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเสียวเอ้ยไปฟังกันเลยครับ เขมรหรือขอมนั้นเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่ในด้านศิลปะและวัฒนธรรมไม่แพ้ชนชาติใดในโลก ด้วยการมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจึงเป็นการยากที่คนโบราณจะสืบหาต้นตอของชนชาติของตนเอง ดังนั้นจึงทำให้เกิดตำนานมากมายเกี่ยวกับการกำเนิดบรรพบุรุษ ตำนานที่เก่าแก่ที่สุดของชนชาติขอมนั้น มีนาคเข้ามาเกี่ยวข้องและส่งต่ออิทธิพลความเชื่อเรื่องนาคมาถึงปัจจุบัน ตำนานนาคเรื่องแรกที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการเกิดอาณาจักรของเขมรโบราณกล่าวคือราวพุทธศตวรรษที่หกเกิดอาณาจักรโบราณบริเวณปากแม่น้ำโขงเรียกว่าอาณาจักรฟูนัน ตำนานกล่าวว่า มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโกนทัญญะ สันนิษฐานว่ามาจากอินเดียนู้นแหละครับ ได้เดินทางมายังแถบชายฝั่งของเขมร ขนาดนั้นธิดาพญานาคผู้ครองดินแดนแถบนี้อยู่ ได้พายเรือหึ พายเรือ เป็นนาคนี่ต้องพายเรือด้วยเหรอครับเอาว่าข้ามไปแล้วกันนะครับ แต่ก็เอาเถอะ ขนาดนั้นกำลังพายเรือเล่นอยู่นั้นก็มาปะกันกับพ่อพราหมณ์พอดี แล้วก็เกิดการ spark ไฟช็อตแวบๆขึ้น จนก่อกำเนิดเป็นความรัก falling in love นะครับพ่อพราหมณ์นี่ก็คงจะหล่อเข้มน่าดูพอสมควรเลยล่ะครับนางนาคของเราจึงตกหลุมรักทันที แล้วทั้งคู่ก็แต่งงานกันในที่สุด จากนั้นพญานาคผู้เป็นบิดา เมื่อพระธิดาได้สวามีแล้วก็เลยสร้างพระนครขึ้นเพื่อให้ราชบุตรเขย ผิวพม่าในตาแขกนะครับ ได้ครองราชย์ร่วมกับพระธิดาของตน จึงได้ทรงดื่มน้ำทะเลจนแห้งเกิดเป็นสันดอนขึ้น และสร้างอาณาจักรให้ราชบุตรเขยและธิดา ตั้งชื่ออาณาจักรนั้นว่ากัมโพชชื่อคุ้นๆไหมล่ะครับ ซึ่งก็เรียกเพี้ยนมาเรื่อยๆจนกลายเป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนั่นเองแล้วก็ก่อร่างสร้างเมืองจนใหญ่โตโออางดงามมาจวบจนทุกวันนี้ จากตำนานนี้ทำให้ชาวเขมรเชื่อว่าตนนั้นสืบเชื้อสายมาจากพญานาคนั่นเอง ส่วนชื่อฟูนันนั้นเป็นชื่อที่ราชทูตจีนใช้เรียกอาณาจักรแห่งนี้ในบันทึกนั่นเองครับ และเรื่องเล่านี้เองจึงเป็นที่มาอีกตำนานหนึ่งระหว่างกษัตริย์ขอมและนางนาคที่แสนเร่าร้อนนะครับ อึดทนถึกที่ไม่มีกษัตริย์ใดในแว่นแคว้นที่จะทรงงานได้สาหัสเท่านครานี้อีกแล้วเพราะต้องร่วมหลับนอนกับนางนาคที่ปราสาททองคำกลางพระราชวังหลวงทุกๆคืนได้ยินไม่ผิดหรอกครับทุกคืนเลยทีเดียวห้ามหยุดห้ามหายห้ามตายห้ามป่วยเพราะจะนำมาซึ่งหายนะต่อกษัตริย์ประชาชนแล้วก็เมืองกัมโพชแห่งนี้ ตำนานกล่าวว่าทุกคืนกษัตริย์เขมรจะต้องออกจากพระราชวังไปยังปราสาทแห่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายพีระมิดซึ่งอยู่ข้างๆกำแพงพระราชวังเพื่อดำเนินขึ้นไปยังยอดปราสาทผ่านทางประตูทางเข้าขนาดเล็กเพื่อร่วมหลับนอนกับนางนาคที่แปลงกายเป็นสตรีงดงามหุ่นสะโอดสะองจึงค่อยกลับลงมาไปบรรทมกับพระมเหสีไม่เช่นนั้นแล้วบ้านเมืองจะวุ่นวายกษัตริย์ก็จะสวรรคต ซึ่งในปราสาทแห่งนั้นนะครับจะมีภูตงูเก้าเศียรซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งเหมือนที่พระภูมิเจ้าที่บ้านเรานะครับแต่เป็นพระภูมิทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ หมายถึงว่ามีอาณาเขตปกครองทั่วประเทศเลยภูตตนนี้เนี่ยร่างกายจะเป็นสตรีแต่มีหัวเป็นงูและจะปรากฏกายทุกคืนที่ปราสาททองแห่งนี้ถ้านึกไม่ออกลักษณะก็จะเหมือนเมดูซ่านั่นเองครับ โดยที่กษัตริย์จะเข้าที่พระบรรทมและก็ทรงร่วมทำกิจกรรมเข้าจังหวะอันสุดแสนที่จะเซ็กซี่ เมื่อร่วมหลับนอนกับนางนาคเสร็จแล้วนะครับพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็จะเสด็จออกจากปราสาทนั้นเมื่อเวลายามสองแล้วจึงจะเข้าที่พระบรรทมร่วมกับพระมเหสีแล้วก็พระสนมได้เป็นประจำอย่างนี้ทุกๆคืน ถ้าหากคืนไหนขี้เกียจลืมติดทรงงานหรือติดปาร์ตี้ไม่ได้ไปตามนัดและถ้าหากราตรีใดภูตตนนี้ไม่ปรากฏกายออกมาก็หมายความว่าเวลาสวรรคตของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นใกล้เข้ามาแล้วหรือคืนใดที่พระองค์ไม่ได้เสด็จไปแม้แต่เพียงราตรีเดียวก็จะทรงได้รับภัยอันตรายและมีอันเป็นไปเป็นยังไงล่ะครับงานหนักไหมล่ะครับสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดเลย และนางนาคหรือพญานาคผู้มีศีรษะเป็นงูเก้าเศียรนี้ก็จะถูกยกให้เป็นแม่เจ้าอยู่หัวเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เพราะนางไม่ใช่คนแต่หากเป็นภูตผู้มีอำนาจบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความเจริญรุ่งเรืองความร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ความแข็งแกร่งของกองทัพเรียกได้ว่าฉันสามารถให้เธอทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่เธอสนองความต้องการฉันตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันและถ้าหากวันใดเธอไม่ต้องการฉันแล้วหรือลืมทำหน้าที่ฉันก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างคืนมาจากเธอนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อคิดวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆเรื่องราวอันแสนพิสดารนี้ยากเกินกว่าที่คนในสมัยนี้จะเชื่อถือได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับสำหรับผมนั้นให้ข้อสันนิษฐานเลยปราสาทขอมแต่ละอย่างเนี่ยสูงและชันมากถ้าใครก็ตามที่เดินขึ้นไปบนปราสาทที่มีความสูงขนาดนั้นเนี่ยและปีนขึ้นไปสมสู่กับนางนาคทุกคืนทุกวันเนี่ยรับรองได้เลยว่าอายุคงจะไม่ยืนยาวเป็นแน่แท้เลยล่ะครับเพราะถ้าจะมีลูกสืบหลานกันเนี่ยนอกจากนางนาคแล้วยังมีพระมเหสีและนางสนมอีกนับร้อยที่จะต้องตอบสนองความต้องการเหล่านี้อีกและเชื่อเถอะครับกษัตริย์เขมรผู้นั้นจะต้องหมดเรี่ยวแรงขาสั่นเทาจนไม่สามารถที่จะสมสู่กับมเหสีที่เป็นมนุษย์ได้อย่างแน่นอน และปราสาททองอันลือเรื่องนั้นก็คือปราสาทพิมานอากาศนั่นเอง ปราสาทพิมานอากาศ อยู่ในกำแพงพระราชวังหลวงแห่งนครธม ใกล้ๆกับปราสาทบาปวน ปราสาทบายน เป็นเทวาลัยฮินดูในคติไสยวนิกาย สันนิษฐานว่าสร้างในปีพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ราวรัชสมัยของพระเจ้าราเชนทรวรมันที่สอง และต่อเติมเรื่อยมาจนถึงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปราสาทพิมานอากาศเป็นปราสาทหลังเดียวที่ก่อสร้างด้วยหินทรายอยู่บนฐานศิลาแลง ซ้อนกันเป็นสามชั้นคล้ายพีระมิดความสูงของฐานปราสาทพิมานอากาศทั้งสามชั้นราว สิบสอง เมตร รูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีบันไดทางลาดชันทั้งสี่ด้าน ส่วนฐานล่างนั้นวัดจากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้มีความกว้างถึง ยี่สิบแปด เมตร วัดจากทิศตะวันออกไปถึงทิศตะวันตกมีความยาว สามสิบห้า เมตร เป็นยังไงบ้างครับ ขนาดสูงใช้เล่นเลยใช่ไหมครับ และที่สำคัญก็คือบันไดเนี่ยจะชันไปไหนนะครับ แต่ว่าปราสาทขอมเนี่ยจะเป็นบันไดอะชันอย่างนี้ไปตลอดนะครับ เพราะว่าการที่สร้างเทวาลัยขอมเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ ดังนั้นการสร้างให้สูงแล้วก็แคบแล้วก็ชันแบบนี้จะทำให้ผู้ที่ขึ้นไปสักการะเนี่ยค่อยๆขึ้นไปโดยใช้สมาธิพอหากไม่ระมัดระวังก็จะตกลงมาบาดเจ็บได้ ก็เป็นกุศโลบายให้คนที่จะขึ้นไปเนี่ยมีความนอบน้อมมีสมาธิเคารพกับสถานที่ไม่รีบเร่งไม่รีบร้อนนั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมชอบมากเลยละครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างพญานาคกับคติการดำเนินชีวิตของชาวเขมร ซึ่งมีมาอย่างช้านานนะครับ และยังปรากฏเด่นชัดในสถาปัตยกรรมต่างๆในเขมรมากมาย เช่น บันไดสะพานนาคต่างๆนะครับ รวมไปถึงงานวรรณกรรมอีกมากมาย เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทางจับปิ้ง Channel นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์เยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ